ส่วนถัดไปจะเป็นการ คิดค่าไฟนะครับ อัตราค่าไฟการคิดค่าไฟของการไฟฟ้าบ้านเรานะครับ เดี๋ยวนะ เริ่มอย่างนี้แล้วกันนะ เอาผมเขียนอธิบายเพิ่มไว้อีกหน้าหนึ่งแล้วกันนะ คือ ให้ลอง ให้จะได้เห็นภาพว่ามันทำยังไงนะครับ ประการแรก มองว่า ค่าไฟเนี่ยหลักๆ มีสองส่วนนะครับ ที่เขาจะคิดเงินเรานะครับ ส่วนแรกจะเรียกว่าเป็น energy charge นะครับ ส่วนแรกเป็น energy charge นะครับ ก็คือเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับ ใช้พลังงานไปกี่กิโลวัตต์อาวนะครับ เนาะมันก็จะคิดเงินเราตามนั้นนะครับ ว่า หน่วยละเท่านั้นเท่านี้บาทนะครับ โอเคนะ อันนี้คืออันแรกนะครับ เป็นการคิดค่าพลังงานนี่คือตัวหลักนะครับ มิเตอร์ที่หมุนอยู่หน้าบ้านน่ะ ก็คือตัวนี้แหละนะครับ เป็นตัวenergy meter นะครับ เป็นตัว ที่วัดว่า เราใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับ โอเคนะ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่เขาจะคิดเงินเราก็คือเขาจะเรียกว่าเป็น demand charge นะหรือว่าบางทีก็จะเรียกว่าเป็น peak charge นะครับ demand charge หรือว่า peak charge นะครับ ตัวนี้มันก็จะดูเราเป็นกิโลวัตต์ นะครับ แต่ว่ามันก็จะดูว่าสูงสุดอะสูงสุดที่เราใช้ในรอบ1เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราใช้ไฟสูงสุดกี่กิโลวัตต์เขาก็จะคิดเงินเราตรงนั้นว่าเท่านี้บาทต่อกิโลวัตต์ใช่ไหม คือตัวนี้ คือมองภาพง่ายๆ ถ้าเราเป็นโรงไฟฟ้าใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องส่งมาขายใช่ไหมนึกออกไหมครับ เราก็เก็บตังค์นะว่าคุณใช้พลังงานไปเท่าไหร่ ส่วนอันนี้มันก็จะเหมือนว่า คือคุณเข้าใจคำว่า peak เปล่าไม่รู้นะ คือ peak กับพลังงานนี่แยกออกจากกันได้ไหม เหมือนผมเคยเอารูปนี้ให้ดูแล้วใช่ไหมที่ว่า เปิดปิดไฟอะ ที่ว่า บางทีเราอาจจะมีไฟอะไรนะ ไฟขนาดสมมติ 1,000 วัตต์อย่างเงี้ยนะครับ เปิดเป็นเวลา1ชั่วโมง อย่างเงี้ยมันก็ใช้พลังงานไปเท่าไหร่เอากำลังคูณเวลาก็เป็น 1,000 วัตต์ชั่วโมงใช่ไหมครับ อีกกลับกันก็คือถ้าเกิดคุณมีไฟ100 วัตต์ นะครับ แต่เปิดเป็นเวลา 10 ชั่วโมง นะครับ อันนี้ ก็ใช้พลังงานเท่ากันใช่ไหมใช้พลังงาน เท่าไหร่อ่ะ 1,000 วัตต์ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ยังตามทันอยู่นะ ทีนี้ แน่ๆเลยก็คือ ไอ้ energy charge เนี่ยก็คือมันก็คิดตรงนี้แหละครับ คิดพื้นที่ใต้กราฟเรานี่แหละใช่ไหมว่าใช้ไปเท่าไหร่ไอ้สองกรณีนี้มันก็จะถูกคิดค่าพลังงานเท่ากันถูกไหมครับ เพราะว่าเราใช้พลังงานไป 1,000 วัตต์ชั่วโมง หรือว่า 1 กิโลวัตต์ชั่วโมง หรือว่า 1 unit อะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องกินเราก็ต้องจ่ายค่าพลังงานเท่านี้นะครับ แต่ว่า demand charge เนี่ยจะคนละเรื่องนะครับ demand charge เนี่ยมันเหมือนกับว่าสมมุติเรามีไอ้หลอดไฟอย่างเงี้ยถ้าตีเป็นหลอดไฟนะไอ้1,000 วัตต์ก็คือนึกภาพไอ้ไฟส่องผนังอาคารอ่ะหรือว่าไฟส่องไอ้นี่ครับส่องถนนส่อง stadium อ่ะนึกภาพออกใช่ไหมไฟที่เป็นหลอดไส้หลอดไอหลอดฮาโลเจนอ่ะนะครับ อันนั้นอ่ะสมมุติถ้าเกิดมันเป็นหลอดฮาโลเจน1,000 วัตต์อย่างเงี้ยก็แปลว่า โรงไฟฟ้าจะต้องส่งไฟที่มีกำลัง สูงพอที่จะทำให้ไอหลอดฮาโลเจนเราอ่ะมันสว่างได้นึกออกไหมครับ ในขณะที่ถ้าเกิดเราเปิดหลอด100 วัตต์ไอหลอด100 วัตต์นี่ก็คือประมาณหลอดไส้กลมๆแบบที่เราใช้งานทั่วๆไปนั่นแหละหลอด100 วัตต์ ไอ้อย่างนั้นอ่ะโรงไฟฟ้าก็ส่งกำลังมาแค่100 วัตต์ใช่ไหมนึกออกไหมครับก็ขับไอ้หลอดนี้ติดละ แต่ว่าถ้า จะเปิดไอ้หลอดแรกเนี่ยถ้าจะเปิดไอ้หลอดแรกเนี่ย โรงไฟฟ้าต้องปั่นไฟสูงถึง1,000 วัตต์ใช่ไหม เพื่อให้หลอดนี้มันสว่างติดได้นะครับ ถึงแม้ว่าทั้งสองกรณีนะหลอดฮาโลเจนนะครับกับหลอดไส้เนี่ย มันจะ กินพลังงานเท่ากัน แต่ว่ามันกินกำลังไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าเองต้องอย่างอันนี้โรงไฟฟ้าเองก็ต้องมีกำลังการผลิตสูงกว่าใช่ไหมถึงจะส่งอันนี้มาได้ ถึงจะทำให้เครื่องจักรเราเดินได้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดเงินตรงนี้ด้วยถ้าเกิดเรา ใช้เครื่องจักรหลายตัวนะครับ โอเคไหม เดี๋ยวนะโอเคอ่ะมี2ตัวแบบนี้นะครับก็จะได้เข้าใจได้ทีนี้ มันจะมีอีก เช่นสมมติอาจจะมีอีกมีค่าปรับ ที่คุณจะเริ่มเห็นแบบไม่ใช่2ตัวหลักเมื่อกี้นะไม่ใช่ค่าพลังงานไม่ใช่ค่ากำลังนะ จะมีค่าปรับ power factor อย่างเงี้ยนะครับกรณีที่ power factor นะต่ำกว่า 0.85 นะ การไฟฟ้าจะคิดค่าปรับนะครับ เดี๋ยวนะเน็ตมันหนืดมากอะ ผมเขียนจบประโยคไปแล้วเนี่ย อ่ะ ก็คือถ้าเกิดเราคุม ถ้าเราคุมไม่ดีนะครับถ้าเราคุม power factor ไม่ดีเนี่ย การไฟฟ้าจะคิดค่าปรับเราด้วยนะครับถ้า power factor เราต่ำกว่า 0.85 นะการไฟฟ้าจะคิดค่าปรับ นะคิดยังไงนะครับคิดยังไงก็ เดี๋ยวลองวาดเส้นอะไรขึ้นมาให้ดูสักนิดนึงก่อนนะ อันนี้ใช่ไหม อ่ะสมมุติว่า 0.85 อยู่นี่นะครับ สมมุติว่า 0.85 อยู่นี่นะครับ แล้วก็ โอ้อันนี้ผมวาดเสร็จไปนานแล้วนะเนี่ย สมมติว่ากรณี power factor 0.85 นะ มันจะ เทียบเท่ากับว่ามีไอ้โหลดจินตภาพครับมี KY อยู่เท่านี้นะครับความยาวเท่าไหร่ช่างมันนะให้นึกเป็นภาพนะครับ แต่สมมุติว่าโรงงานเราแย่เลยนะโรงงานเราแบบ โรงงานเราอาจจะไม่คุมไอ้นี่เลยไม่คุม เรื่อง power factor เลย นะครับ ถ้าโรงงานเราไม่คุม power factor เลยเนี่ย โอ้โห เน็ตมันหน่วงมากเลยว่ะเดี๋ยวนะรอแป๊บนึงนะ ถ้าโรงงานเราไม่คุม power factor เลยนะครับ โรงงานเราไม่คุม power factor เลยเนี่ย เราอาจจะมีโหลดจินตภาพความยาวเท่านี้ครับ โอเคไหมครับมันอาจจะยาวขนาดนี้เลยการไฟฟ้าก็จะบอกว่าเอ้า ใช้ยังไงเนี่ย ไม่คุม power factor เลยเนี่ยดูสิ แปลว่าโรงไฟฟ้าเองอ่ะมันจะต้องหาทางจ่ายไฟมาให้เราเท่านี้ครับยาวๆอย่างเงี้ยนึกออกไหม KVA ที่มันต้องจ่ายให้เราเนี่ยคือเท่านี้ นะครับทั้งที่กิโลวัตต์จริงๆที่เราต้องการใช้งานมันคือเส้นนอนเส้นนี้เส้นเดียวใช่ไหม แต่ว่าการไฟฟ้าต้องส่งมาเท่าไหร่ถ้า power factor ดีๆก็อาจจะส่งมาแค่นี้นะครับก็พอละแต่ว่า ถ้าเกิดเราไม่ควบคุม power factor เลยปล่อยให้ power factor เราแย่นะการไฟฟ้าก็ต้องส่งให้เราตั้งเยอะเท่านี้เนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่า ในมุมค้าขายมันก็โอเคใช่ไหมขายของได้มากขึ้น ได้เงินมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าในความเป็นจริงการไฟฟ้าเขาไม่ได้มองแบบนั้นนะครับเขามองว่าโอ้โห นี่ฉันต้องไปสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาอีกกี่โรงเนี่ยนะครับและการที่ ยิ่งถ้าเกิดเราใช้โหลดช่วงนี้สั้นๆไม่กี่ชั่วโมงต่อปีหรือไม่กี่ชั่วโมงต่อวันเนี่ยกลายเป็นว่าการไฟฟ้าจะต้องสร้างโรงไฟฟ้าเป็นหลักพันล้านหมื่นล้านนะเพื่อมารองรับการใช้งานแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องไปจ้างคนงานหมายถึงพนักงานใหม่ชุดหนึ่งใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่คุ้มอ่ะเพราะฉะนั้นถ้า power factor แย่นะเขาต้องไปรับผิดชอบเรื่องการสร้างเรื่องการเดินโรงไฟฟ้าเนี่ย เขาก็จะคิดเงินเรานะครับทีนี้ส่วนที่เป็นตัวที่จะคิดเงินเราก็คือส่วนนี้นะครับ นี่ ส่วนต่างตรงนี้ครับ นี่ KVA ส่วน ที่เกิน กรณี power factor 0.85 นะครับ รอแป๊บนะมัน ผมเขียนเสร็จแล้วเนี่ย โอ้สุดยอดเลยว่ะ ยังไงเนี่ย แฮงไปเลยป่ะเนี่ย เดี๋ยวนะอ่ะมาละKVA ส่วนที่เกินกรณี power factor เท่ากับ 0.85 นะครับ โอเคนะครับอันนี้คือส่วนที่จะคิดค่าปรับนะครับ โอเคเนาะ โอเคนะครับเนี่ยไอคิดค่าปรับก็คือคิดส่วนเกินตรงนี้นะครับมันก็จะมีวิธีของมันนะ ว่าถ้าคิดแล้ว เกิน 0.8 หมายถึงว่าพอคำนวณปุ๊บเลขมันก็จะมีทศนิยมใช่ไหมถ้าเกิดทศนิยมมันเกิน 0.5 kVAR ก็จะปัดขึ้นให้เต็ม 1 kVAR อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คิดเงินคือเขาจะคิดเงินเป็นหลัก เต็มๆอ่ะไม่คิดแบบ ไม่คิดเป็นทศนิยมอ่ะถ้าเกิน 0.5 ก็ปัดเป็น 1 ไปเลยถ้าต่ำกว่า 0.5 ก็ตัดทิ้งไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็คิดเป็นแบบเต็มหน่วย kVAR นะครับ โอเคนะส่วนอันอื่นมันก็จะมี ค่าอื่นๆอีกนะครับมันจะมีค่าอื่นๆอีกเช่น ค่ารายเดือนนะครับบางเรทก็จะมีค่ารายเดือนเช่น300กว่าบาทอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บมันก็จะมีค่า FT อาจจะเขียนไว้ให้ โอ้เน็ตมหาลัยห่วยมากว่ะ ยังได้ยินผมอยู่ไหมครับเนี่ย
ได้ยินครับ
อ่ะเนี่ยดูดิตัดสัญญาณทิ้งเลยว่ะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ ผมเปลี่ยนเน็ตเลยดีกว่าเดี๋ยวเอาเน็ตสุด อ่ะมาละตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ Pocket Wi-Fi ของตัวเองนะครับ เพิ่งซื้อมา หมดไปเท่าไหร่นะอันเนี้ย ซิม 1,500 Pocket Wi-Fi 1,500 รวมเป็น 3,000 นะครับ Work from home นะครับรัฐบาลสั่งให้ work from home แต่ไม่มีอะไรให้กูสักอย่างนะครับลงทุนเองทุกอย่างนะครับ ตอนคุมสอบคุณเมื่อกี้นอกเรื่องเลยนะเมาส์เรื่องรัฐบาล ตอนคุมสอบคุณเมื่อกี้ก็ไล่ไถทวิตเตอร์เอาไปเจอข่าว top form ของนายกเราอีกแล้ว บอกว่า อะไรนะไอ้นู่นก็ขึ้นไอ้นี่ก็ขึ้นใช่ไหมบอกว่าอย่าเห็นแก่ตัวกันนักอย่าเพิ่งเรียก ค่าแรงเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าอยากได้ค่าแรงเพิ่มก็ หาเงินมาจากไหนล่ะอะไรเงี้ยนะครับเราก็ได้แต่นึกในใจว่าอ้าว อะไรของมึงวะเนี่ย มึงสั่งให้กู work from home แล้วมึงสั่งให้กู work from home แล้วกูก็ต้องไปนั่งไล่กูถามมึงกลับได้ไหมว่ามึงจะให้กูไปเอาเน็ตที่ไหน ไปเอาคอมพิวเตอร์ที่ไหนเงี้ยนะครับ จริงๆแกก็ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้นะจริงๆแล้วว่าพูดมาแล้วก็ ไม่ได้แสดงให้เห็นถึง สติปัญญาอะไรทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวนะ เอาใหม่นะรายจ่ายหลักๆมี2ตัวนะครับคือค่าพลังงานกับค่า peak นะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะมีค่าปรับ power factor ใช่ไหมกรณีที่เราไม่คุม power factor ให้สูงกว่า 0.85 นะครับ ส่วนที่ แย่กว่า 0.85 เนี่ยจะถูกคิดเงินนะครับถัดไปก็จะเป็นค่าอื่นๆละค่ารายเดือนนะครับอันนี้ก็จะมีแบบคงที่อันนี้แล้วแต่เรทนะครับ แล้วก็จะมีค่า FT ใช่ไหม ค่า FT เนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรสักอย่างนะค่าแก้ ค่าแก้เนื่องจากราคาน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ความประมาณนี้ก็คือความหมายของมันคือว่า โรงไฟฟ้าบ้านเราอ่ะตามที่เราเห็นใน Energy Mix ครับที่ถามไปในข้อสอบอ่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะมาจาก ก๊าซธรรมชาติใช่ไหมถ่านหินน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับราคาเชื้อเพลิงของโลกมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงของมันไปใช่ไหมครับ มันก็จะมีคณะ กรรมการ กำหนดนโยบายอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าชื่อย่อมันเรียกว่ากกอหรือกกนอหรืออะไรสักอย่างไม่รู้นะครับ แล้ว คือถ้าในวงการเขาจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษกันไงเขาจะเรียกว่า regulator นะครับ regulator หมายถึงตัว ควบคุมอ่ะหมายถึงผู้ควบคุมอ่ะนะครับ regulator ก็จะเป็นคนประกาศว่าอ้าว3เดือนถัดจากนี้ไปค่า FT จะเป็นเท่าไหร่3เดือนจากนี้ไปค่า FT จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็มีโมเดลคณิตศาสตร์ที่คำนวณ จากการเปลี่ยนแปลงของราคาเชื้อเพลิงของโลกอะไรแบบนี้นะครับงั้น FT ก็จะเปลี่ยนทุกๆ3เดือนนะครับ ก็มีทั้งลบทั้งบวกนะคือมันไม่ใช่บวกอย่างเดียวนะครับถ้าช่วงไหนที่ค่าไฟมันถูกค่าเชื้อเพลิงมันถูกลงก็ FT อาจจะติดลบก็ได้นะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับ มีค่า FT แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นค่า เป็น VAT นะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะครับ โอเคไหม อ่ะดูโครงสร้างเสร็จแล้ว มันจะมี ประเด็นอย่างนี้นะครับมันจะมีประเด็นว่า มิเตอร์ที่อยู่หน้าบ้านนะกลับมาที่นี่นะกลับมาที่นี่นะครับสองตัวหลักนี่นะครับ มิเตอร์ที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยมันเป็น energy meter ว่ะ นะครับมันวัด peak ไม่ได้นะคือมันจะวัด peak ไม่ได้ ทีนี้ พอมันวัด peak ไม่ได้เนี่ย การระบบมันจะทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะผมต้องเขียนสมการให้ดูนิดนึงอ่ะ ตัดมันออกไปก่อน ที่คุณต้องเข้าใจนะครับก็คือ มิเตอร์ ไฟฟ้าเนี่ยนะหมายถึงมิเตอร์ของการไฟฟ้านะ วัดได้แต่ กิโลวัตต์อาวนะครับมันวัดได้แต่กิโลวัตต์อาวนะ แล้ว จะ คิด กิโลวัตต์เพื่อ คิด demand charge ได้ยังไง นะครับ วิธีของเขาก็คือว่าเรายังจำอันนี้ได้ใช่ไหม energy เท่ากับกำลังคูณเวลาใช่ไหมครับ หรือว่ากำลังเท่ากับ energy หารด้วยเวลาใช่ไหมครับ ให้เราคิดหลักแบบนั้นแหละนะครับ ก็ การไฟฟ้าก็จะใช้วิธีว่า เอาพลังงาน ทุกๆ 15 นาทีครับจับหารด้วยเลข 15 นาทีนะครับ มันก็จะได้กิโลวัตต์มาค่าหนึ่งนึกออกไหมครับ P เฉลี่ย ในช่วง 15 นาทีนะครับ มันก็จะเกิดจากกิโลวัตต์อาว ในช่วง 15 นาทีนะครับ ตั้งเนาะแล้วก็หารด้วย เวลา 15 นาที นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพลังงานที่เราวัดเป็นหน่วยเป็นกิโลวัตต์อาวอ่ะ พีคเฉลี่ยในช่วง 15 นาทีก็คือ กิโลวัตต์อาว ในช่วง 15 นาทีเนี่ย มันก็เท่ากับว่าเราเอากิโลวัตต์อาวในช่วง 15 นาทีไปหารด้วยเลข 0.25 ชั่วโมงอ่ะ อย่างนี้ตามทันไหม แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเห็นว่าไอ้ชั่วโมงกับชั่วโมงมันจะตัดกันใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะได้กิโลวัตต์มาตัวหนึ่ง นึกภาพออกไหม คือ นึกถึงนาฬิกาใช่ไหมหมุนไป 15 นาทีปุ๊บมันก็ได้พลังงานมาค่าหนึ่งใช่ไหมเท่านั้นเท่านี้กิโลวัตต์อาวใช่ไหมครับเขาจะเอาเลขนั้นนะไปหารด้วย 15 นาทีก็คือ 0.25 ชั่วโมงนะครับ มันก็ได้กิโลวัตต์อาวออกมา 1 ค่านะครับ ทดไว้ 15 นาทีผ่านไปนะครับ อีก 15 นาทีผ่านไป ก็จะเกิดกิโลวัตต์ออกมาอีก 1 ค่าใช่ไหมอีก 15 นาทีผ่านไปก็จะเกิดกิโลวัตต์มาอีก 1 ค่า อีก 15 นาทีผ่านไปก็จะเกิดกิโลวัตต์มาอีก 1 ค่า นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นใน 1 ชั่วโมงเนี่ยก็จะมีพีคปรากฏออกมาทั้งหมด 4 ค่า นึกออกไหมครับ 1 วันมีเท่าไหร่ 24 ชั่วโมง ก็ต้องมีทั้งหมดกี่ค่าเนี่ย24คูณ4ได้เท่าไหร่24คูณ4ได้เท่าไหร่48 96ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในรอบ 1 วันน่ะ24 ชั่วโมงก็จะมีทั้งหมด 96 ค่านะครับ ใน 1 เดือนมีทั้งหมด 30 วันสมมุตินะครับ ได้เท่าไหร่ไหนลองคูณดูดิ เอาใหม่นะ 1 ชั่วโมงได้ 4 ค่าใช่ไหมครับ วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงใช่ไหม แล้วก็ ทั้งเดือนมี 30 วัน ก็เท่ากับว่าทั้งเดือนเนี่ยจะมีพีคโผล่ออกมาทั้งหมดนะ2,880 ค่านะครับ เขาก็จะดูว่าไอ้2,880 ค่านั้นนะค่าสูงสุดคือเท่าไหร่นะครับ ก็จะเอาไปคูณกับอัตราค่าไฟ โอเคไหมครับ แต่ว่ามันมีรายละเอียดอีกนะเดี๋ยวก็จะพูดต่อไปอีกนี่แหละว่า มันก็จะมีช่วงค่าไฟถูกค่าไฟแพงอีกนะครับ อย่างถ้าเป็นอัตรา TOU ที่ทุกวันนี้ใช้เนี่ยนะก็คือ9โมงเช้าถึง4ทุ่มอ่ะจะเป็นช่วงเวลาที่ ค่าไฟแพงนะครับแล้วก็หลัง4ทุ่มจนถึง9โมงเช้าเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ค่าไฟถูก นะครับไอการคิดค่า peak charge เนี่ยเขาจะดูเฉพาะ peak ที่เกิดขึ้นในช่วง9โมงถึง4ทุ่ม โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว ไอที่บอกว่า 2,880 ค่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้หยิบมาดูทั้งหมดหรอกเขาก็จะหยิบเฉพาะ peak ที่เกิดขึ้นในช่วง9โมงถึง4ทุ่มทุกวันทุกวันทุกวัน เว้นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยซ้ำไปนะ ตามนิยามของ rate TOU นะครับ โอเคนะ ก็ อ่ะให้ดูประมาณนี้ว่า peak ของการคิดค่าไฟเนี่ยเขาคิดจาก เอาพลังงานเฉลี่ยมาตั้งเนาะแล้วก็หารด้วย15นาทีนะครับ โอเค เปรียบเสมือนกับสองรูปนี้พอดีเขานำเสนอมามันก็พอดีกันแหละ อย่างอันนี้อาจจะเป็นพฤติกรรมการใช้พลังงาน สักวันหนึ่งนะครับ ก็ พออาจจะเป็นที่ทำงานหรือจะเป็นโรงงานอะไรเงี้ยนะ7 โมง 8 โมงเช้านี่เริ่มมีคนมาทำงานใช่ไหมครับพอ8 โมงปุ๊บเข้างานเต็มที่8 โมงครึ่งอะไรเงี้ยก็ทำงานสูงสุด พักเที่ยงก็อาจจะมี drop ลงนิดนึงนะครับไปกินข้าวไปอะไรเงี้ย แล้วบ่ายก็ มีทั้งแอร์มีทั้งอะไรที่มันต้องทำงานหนักขึ้นเพราะมันต้องเอาชนะ ความร้อนในบรรยากาศใช่ไหมที่มันสะสมมาตลอดครึ่งเช้าอ่ะเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายก็อาจจะกินไฟมากกว่าตอนเช้านะครับ แต่ว่าพอเริ่มพ้น3 โมงอะไรเงี้ยก็จะเริ่มมีคนทยอยกลับบ้าน ไปเรื่อยเลยจนถึงหลัง2 ทุ่มอะไรเงี้ยมันถึงจะเริ่มแบบน้อยน้อยมากๆอาจจะเหลือแค่แบบ ไฟสนามไฟภายนอกอาคารไฟทางเดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอให้มันไม่อันตรายอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาใหม่ก็เป็นแบบนี้ใหม่ โอเคไหม อันนี้คือลักษณะที่เกิดขึ้นจริงมันก็จะเปลี่ยนทุก วินาทีเลยเห็นไหมครับมันก็จะซอยทุกวินาทีเลยแหละ <coughs> แต่ว่า ลักษณะของ เวลาการไฟฟ้ามองเข้ามาเห็นพีคอะมันจะเห็นแบบนี้ครับเป็นกล่องๆทีละ15นาที15นาที15นาที อันนี้พอเก็ตไหมครับ นะประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการทำให้เห็นภาพเรื่องมาตรการในการประหยัดค่าไฟรูปแบบหนึ่งก็คือการลด peak demand นะครับ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะต้องดูประกอบกับค่าไฟนะครับค่าไฟเนี่ยมันจะแพงช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวนะ9 โมงนะครับ จนถึง4 ทุ่มประมาณนี้ช่วงนี้ค่าไฟแพงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้ต้องพยายามลด peak ลงให้มันต่ำที่สุด แล้วก็ถ้าทำได้นะ ก็ไปใช้ไฟตอนกลางคืนแทน โอเคไหมครับเหมือนคุณย้ายโหลดจากช่วงแพงไปถมช่วงถูกอะนะครับ เล่านอกเรื่องให้ฟังคืออย่างโรงงานเหล็กโรงงานหนึ่งที่เคยเข้าไปดู งานอยู่นะ ช่วง ที่เศรษฐกิจไม่ดีสมมติออเดอร์มาไม่เต็มไม่สามารถเดิน โรงงานได้ตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ย เขาก็จะใช้วิธีว่าเดินแค่ครึ่งวันก็คือเดินเฉพาะ กะดึก นะครับ ก็คือเดินเครื่องหลัง 4 ทุ่ม โอเคไหม แล้วก็ไปหยุดตอนใกล้ๆ 9 โมงเช้านะครับเพราะว่าเขาจะได้ไป ใช้ไฟฟ้าในช่วงที่ค่าไฟถูก โอเคนะครับไม่เดิน 24 ชั่วโมง เห็นนะก็จะไปผูกกับเรื่องค่าไฟซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องค่าไฟแต่ว่าอันนี้ให้เห็นรูปก่อนนะครับ เนี่ยเขาต้องการลดพีคตรงนี้เพราะว่ามันจะได้ลดค่าไฟได้ก็คือย้ายพีคตรงนี้มาถมตรง ช่วงที่ค่าไฟถูกนะครับ เขาใช้ภาษาว่า load shifting นะ shift ก็แปลว่าเลื่อนนะครับ เนี่ยโดยไอเดียก็คือว่าเขาจะพยายามเกลี่ยให้ พฤติกรรมการใช้ไฟอันนี้นะครับ พฤติกรรมการใช้ไฟเนี่ยเขาพยายามจะเกลี่ยให้มันแบนที่สุด โอเคไหมครับ เพราะว่า เวลาแบนที่สุดเนี่ยจริงๆมันก็ควบคุมง่ายสุดถูกไหม การไฟฟ้าเองก็จะสามารถ ควบคุมการ เดินหรือหยุดโรงไฟฟ้าได้ สะดวกขึ้นนึกออกไหมครับการสูญเสียในภาพรวมของทั้งประเทศอะไรเงี้ยก็จะน้อยลงเนาะ ไอ้ลักษณะนี้เดี๋ยวคุณจะไป เจอกับคำว่า load factor อีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะมีพูดตอนท้ายมันอารมณ์ประมาณนี้แหละคือ ไอเดียทั้งคนใช้นะครับทั้งคนผลิตอะทั้งเราผู้ใช้ทั้งการไฟฟ้าที่เป็นผู้ผลิตเนี่ย เราทั้งคู่อยากได้โหลดแบนๆแหละเพราะว่าเราจะบริหารค่าไฟได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเบื้องหลังของการออกแบบค่าไฟให้บางช่วงแพงบางช่วงถูกเนี่ย คุณสังเกตเลยมันคือ ความพยายามที่จะทำให้โหลดตัวนี้แบนที่สุด นะถ้าพูดในเทอมของ load factor ก็คือเขาพยายามจะทำให้ load factor สูงที่สุด ซึ่ง load factor คืออะไรเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวพูดอีกทีนึงนะครับ เนาะอารมณ์ก็รูปนี้ก็คือพยายามจะบอกว่า เขาพยายามจะเกลี่ยโหลดให้มันแบนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยว ถัดไปจะเป็นลองดูว่าค่าไฟเขาคิดกันยังไงนะครับ